นิยายเสียงเรื่อง เทวิกาที่แปลว่าเทพธิดา บทที่ 26 วันหยุด อีกไม่กี่เดือน เทวิกาก็จะหมดสัญญากับไร่ธาราธรณีแล้ว2 เดือนให้หลังมานี่ เมคินไม่มาวุ่นวายกับเธอ เขาจะทำงานกับคุณเมฆรา กินข้าวพร้อมกัน ออกไปทำงานด้วยกัน คุยปรึกษางาน มีบ้างที่คุณเมฆลาเรียกให้เธอไปนวดให้ ให้ไปนอนเป็นเพื่อน คุยเป็นเพื่อน เวลาที่เจ้านายไม่อยู่ หญิงสาวชอบบรรยากาศแบบนี้ รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง มีโอกาสผ่อนคลาย ได้เดินเล่นในวันหยุด เข้าไร่กับวิสาร ได้เล่นกีตาร์ที่ชอบ ใจเธออยากขอเขาลงไปอยู่ที่บ้านหลังเดิม แต่ช่างเถอะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเธอเรื่องมาก นี่เธอ คิดอะไรอยู่ ฉันมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้สึกตัวอีก ขอโทษค่ะ พอดีฉันคิดอะไรเพลินไปหน่อย มีอะไรจะใช้ฉันหรอคะ ฉันปวดเมื่อย นวดให้หน่อยได้ไหม เมื่อยจริงๆ ได้ค่ะ ไปที่ห้องคุณท่านไหมคะ วันนี้ฉันต้องนวดให้คุณท่านตอนบ่ายค่ะ จะได้นวดที่เดียวกันเลย ห้องคุณท่านโปร่ง ลมพัดผ่านดี กลิ่นยานวดจะได้ไม่วนอยู่ในห้อง ไปค่ะ ฉันกำลังจะไปหาคุณท่านพอดีเลย เทวิกาเดินริ้วๆนำหน้าเขา เมคินไม่ทันได้เรียก หญิงสาวก็เข้าห้องแม่ของเขาแล้ว เมคินยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เขาไม่ได้อยากไปนวดที่เดียวกับแม่ อยากให้หญิงสาวนวดให้เขาที่ห้องส่วนตัว ตั้งแต่เขากลับมาอยู่บ้าน และที่แม่ห้ามเขาไว้ไม่ให้ยุ่งกับเทวิกามากนัก ปล่อยให้ทำงานไป งานเขาขยับและดีขึ้นมากๆ บางอย่างเทวิกาแค่ตรวจสอบไม่ต้องลงมือทำงาน เด็กนี่วางงานเป็น เข้าใจหน้างาน เขายอมรับว่าเด็กเทวิกาเก่งทุกอย่าง เขาช่วยงานแม่เขาทำให้ห่างกับเทวิกา บางวันก็เจอหน้ากันแค่บนโต๊ะอาหาร เขากับแม่ออกไปข้างนอก เด็กนี่ก็เข้านอนแล้ว ตกเย็นเขากับแม่ก็ติดงานเลี้ยง เทวิกาก็เข้านอนอีก มามาหนูเทวิกา ป้ากำลังรออยู่พอดีเลยลูก มาดูนี่ช่วยป้าหน่อย จะมีงานของจังหวัด มาช่วยป้าเลือกหน่อยว่าจะใส่เครื่องประดับชุดไหนถึงจะดี ได้ค่ะคุณป้า เทวิกานั่งมองคุณเมฆลา คนเครื่องเพชรทองออกมาวางกองเต็มเตียง ลายตาไปหมด วิกาว่าชุดนี้ดีกว่านะคะคุณป้า เหมาะกับงานมากกว่าชุดอื่น เข้ากันกับชุดออกงานด้วย งามมากค่ะ ตาถึงนะเรานี่ งานนี้หนูไปเป็นเพื่อนป้านะ เป็นงานกลางคืน ไปแป๊บเดียวก็กลับ น้อยเขาไม่ชอบงานแบบนี้ เขาบอกเดินไม่ไหว ป้ามีชุดให้หนูใส่ด้วย แล้วนี่ก็เครื่องเพชรชุดนี้ ป้าจะให้หนูใส่ไปงานด้วยกัน สวยไหมลูก เทวิกาตกใจกับชุดที่คุณเมฆราเลือกให้ เดรสเกาะอกเปิดไหล่ ตั้งแต่หน้าอกลงมาเรียบ รัดรูป จากสะโพกลงไปเป็นกระโปรงบาน สีน้ำเงิน ปักดิ้นระยิบระยับ สร้อยเพชรที่คุณเมฆลาเลือกให้ เป็นสีเข้ากันกับชุดพอดี ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนป้า แล้วในงานส่วนมากก็มีแต่คนแก่ผู้หญิง ไปเป็นเพื่อนป้านะหนูวิกา ป้าว่าจะนอนที่โรงแรมของเราในเมือง จะไม่กลับบ้าน เช้า ป้าจะไปไหว้พระทำบุญ ชุดนี้เป็นอีกชุดของป้า สมัยที่เป็นสาวๆ หนูน่าจะใส่ได้ มา ลองเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าจะต้องแก้ตรงไหน นี่ดีนะ ที่หนูผมยาวแล้ว แต่ถ้าเป็นผมสั้นก็ยังสวย คนสวยใส่อะไรก็สวย คุณป้าคะ แต่ว่า ยังไม่ทันที่เทวิกาจะพูดอะไรออกมา เสียงเมคินก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง เขามายืนฟังที่หน้าห้องแม่เขานานแล้ว ได้ยินหมดทุกอย่าง อะไร เธอจะไม่ยอมไปกับแม่ฉันงั้นหรือ นี่เธอไม่มีน้ำใจเลยเหรอ คนแก่ขอร้องแล้วนะเทวิกา ไม่พูดเปล่า หน้าเขาเอาเรื่องมาก เปล่านะคะ ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น นั่นทำให้เทวิการีบลุกขึ้น เดินตามคุณเมฆราเข้าไปในห้องแต่งตัว เพื่อลองชุดราตรี เปิดไหล่ชุดนั้น ด้วยใบหน้าที่อธิบายยาก เขาห่างไปหลายวัน พอมาก็ใส่ใหญ่ อดไว้เทวิกา อีก3 เดือน เกือบ30 นาที แม่เขาก็จูงเทวิกาออกมาจากห้องแต่งตัว แม่คิดเหมือนโดนมนต์สะกด ชุดเกาะอกสีน้ำเงินทำเอาเขาใจสั่น เทวิการูปร่างดีอยู่แล้ว ผมที่กล้าวขึ้นอย่างลวกๆทำให้หน้าเด็กนั่นชัดขึ้น หน้าสวยมากอยู่แล้ว ขนาดยังไม่ได้แต่งเติม ลำคอขาวระหง สร้อยเพชรเข้ากับชุด สร้อยคอ ต่างหู แหวน ข้อมือเข้าชุด เรื่อยลงมา ไหล่สวยขาวมาก หน้าอกอวบอิ่มที่ซ่อนอยู่ในชุดเกาะอกสีน้ำเงินนั่น รัดรูปแนบเนื้อมาถึงเอว จากนั้นเป็นกระโปรงระบายฟูฟ่อง ยาวคลุมเท้า สวยมาก ก็ไม่เคยเห็นใครสวยแบบนี้มานานแล้ว เทวิกาใส่ชุดแม่เขาได้พอดิบพอดี เมคินใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไง เมคิน เป็นยังไงบ้าง นี่ชุดนี่เป็นชุดที่แม่ใส่ แล้วเจอกับพ่อเขาครั้งแรกเลยนะ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พ่อก็ตามจีบแม่ จนได้แต่งงานกัน แล้วก็มีลูกนี่แหละ สงสัยงานนี้ หนูวิกาจะเจอเนื้อคู่แน่ๆ แต่งหน้าอีกหน่อยก็เลิศแล้ว ไหนหนูวิกาลองหมุนตัวให้ป้าดูหน่อย ลองใส่รองเท้าคู่นี้ดู อย่าบอกนะ ว่ารองเท้าก็ใส่ด้วยกันได้ เทวิกาหมุนตัว แต่เพราะชุดมันบาน และยาวทำให้หมุนได้ช้า ไหนจะต้องใส่รองเท้าอีก ทำให้เก้ๆกังๆ อยู่กับคุณเมขลาไม่เท่าไหร่ นี่มีผู้ชายอยู่ด้วย ทำให้เธอทำอะไรไม่ถูก เมคินมานี่หน่อยลูก มายืนให้น้องเกาะหน่อย แม่จะลองให้หนูวิกาใส่รองเท้าดู ถ้าใส่ไม่ได้จะได้ออกไปหาซื้อกัน คุณป้าคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววิกาไปนั่งที่เตียงแล้วลองใส่ดูเองก็ได้ค่ะ คุณป้าจะได้ไม่ต้องลำบาก คุณเมคินด้วย วิกาเดินได้ สบายมากค่ะ หญิงสาวใช้ทั้งสองมือ ยกชายกระโปรงขึ้น แล้วรีบเดินไปนั่งที่ริมเตียงของคุณเมขลา หยิบรองเท้าคัชชูที่สูง2 นิ้วมาลองสวมดู อ้าว ใส่แล้วก็ลุกสิ เมคินยื่นแขนไปให้เทวิกาเกาะ ตอนยังไม่ใส่รองเท้า เธอสามารถเดินเองได้ แต่พอใส่รองเท้าแล้วทำให้เดินยาก กระโปรงก็ยาวรุ่มร่ามบานจริงๆ ในที่สุดก็ต้องพึ่งเขาอยู่ดี หญิงสาวคิดไปถึงวันงาน ว่าเธอจะเดินได้ยังไง เทวิกาไม่ถนัดใส่ชุดแบบนี้นัก ดูมันโป๊เกินไปด้วย คุณป้าคะ วิกาว่ามันโป๊เกินไปค่ะ มันโล่งๆ วิกาไม่ค่อยชินค่ะ เปลี่ยนเป็นชุดเดรสธรรมดาก็ได้นะคะ วิกามีสีม่วงแบบนี้ ใส่กับรองเท้าส้นสูงได้สบายๆเลยค่ะ แบบนี้เดินลำบาก ต้องคอยยกกระโปรง ไม่งั้นมีหวังล้มแน่ๆ จะทำให้คุณป้าขายหน้ามากกว่า เทวิกาเกาะแขนเมคินไว้ ระหว่างที่ลองใส่รองเท้า บังเอิญจริง ดันใส่รองเท้าคุณเมขลาได้พอดิบพอดี ดูท่าว่าเธอกับคุณเมขลาสมัยเป็นสาว หุ่นเดียวกันเป๊ะเลย ส่วนคนที่ถูกเกาะแขนอยู่นั่น ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เขาสูงกว่าเทวิกาอยู่แล้ว ชุดที่หญิงสาวใส่ถึงจะเป็นเกาะอก แต่เขายืนอยู่ในระดับนี้ เห็นหมด ความขาวของเทวิกาที่เขาไม่เคยได้เห็นชัดๆ นี่แม่เขาจะให้เด็กนี่ใส่ชุดนี้จริงๆเหรอ เด็กนี่ห่วงตัวยิ่งกว่าอะไร จะยอมไหมนะ ยังไงดีล่ะ แล้วแต่หนูวิกานะลูก หนูใส่ชุดป้าได้ทุกชุดแน่ๆ หรือไม่คิดว่ายังไง ชุดนี้ผ่านไหม หรือต้องลองอีกชุด เอางั้นก็ได้ เดี๋ยวลองอีกชุดดู วันนี้ป้าว่างทั้งวัน เรามาลองชุดกัน เอาให้เหมาะ หนูวิกานี่สู้ป้าไม่ได้เลยนะ สมัยเป็นสาวป้านี่เปรี้ยวสุด แต่มาหยุดที่พ่อของเมคินนี่แหละ คุณเมขลาหัวเราะอย่างมีความสุข เดินนำหน้าเทวิกาเข้าไปในห้องแต่งตัว ดูนางมีความสุขมาก ยิ่งได้เห็นกิริยาอาการของลูกชาย ยิ่งชอบใจ ขอบคุณนะคะ ฉันเดินเองก็ได้ค่ะ เทวิกานั่งลงก้มถอดรองเท้า นั่นทำให้แผ่นหลังขาวเนียนนั่นโผล่มาอวดสายตาของอีกคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆ เทวิกาลุกขึ้นยกชายกระโปรงให้สูง แล้วรีบเดินตามคุณเมขลาเข้าไปในห้อง ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเด็กนี่อาย เมคินเผลอยิ้มออกมา ชุดนี้เป็นยังไงลูก พอได้ไหม ชุดใหม่เป็นเดรสเข้ารูป ทั้งชุด เปิดไหล่ แต่ไม่กว้างเท่าชุดเดิม ปิดหน้าอกมากขึ้น เข้ารูปเหมือนเดิม ชายกระโปรงบานเหนือเข่าลงไป อวดขาเรียวสวย ยิ่งใส่รองเท้าคัชชูส้นสูง ยิ่งทำให้ขาสวยมาก ปกติเทวิกาก็สูงอยู่แล้ว หุ่นก็ดีมากอยู่แล้ว พอได้ค่ะคุณป้า ชุดนี้ดีกว่า เดินง่ายกว่าด้วย เครื่องประดับเล็กลงตามชุดก็ได้นะคะคุณป้า วิกากลัวว่าจะรักษาไว้ไม่ได้ดีค่ะเผอิญวิกาไม่ค่อยเรียบร้อย กลัวทำหายค่ะคุณป้า ได้เลย ไปให้พี่เขาดูหน่อย แต่ว่าป้าว่าชุดนี้โอเคนะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เมคินเป็นยังไงบ้างลูก หนูวิกาหมุนตัวหน่อยลูก สวยมาก แล้วเดี๋ยวป้าขอดูเครื่องประดับแป๊บนะ ป้าจะเลือกชุดเล็กลงนิดนึงให้เข้ากับชุดนี้ คุณเมขลาหันไปเลือกเครื่องประดับ แต่เทวิกานี่ขาแทบขวิด เธอไม่ชอบสายตาของคนตรงหน้าเลย ร่างกายเธอเปิดเผยมากเกินไป ดูท่าว่าก็จะชอบซะด้วย หญิงสาวถอนหายใจ คุณเมฆขลาก็เลือกนานจัง ไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ไง ได้แล้ว ชุดนี้น่ารัก เหมาะกับวัย สวยมาก นี่ถ้าไปงานเขาต้องเข้าใจว่าหนูเป็นลูกสาวป้าแน่ๆเลย ตกลงเอาชุดนี้นะลูก ป้าจองห้องพักไว้แล้ว คิดว่าเราน่าจะดึก แล้วเราค่อยพักที่โรงแรม สายๆค่อยกลับบ้านกัน ตื่นมาเป็นวันอาทิตย์ แม่คินไม่มีปัญหานะลูก แม่ยืมเลขาไปเป็นเพื่อนคืนเดียว ครับแม่ ไม่มีปัญหาเลย ตามสบายเลยครับ งั้นวิกาขอเปลี่ยนชุดเลยนะคะคุณป้า แม่รอคำตอบ เทวิกานั่งลง ถอดเครื่องประดับออกแล้ววางไว้บนที่นอนทั้งหมด รีบเข้าห้องแต่งตัวเปลี่ยนชุด ไม่นานก็กลับออกมาชุดเดิม ไม่ได้สนใจอีกคนที่ตั้งใจมองทุกอิริยาบถของเธอ คุณป้าจะนวดตัวเลยไหมคะ วิกานวดให้ค่ะ ไม่เป็นไรลูก ป้าเปลี่ยนใจแล้ว หนูนวดให้พี่เขาเถอะ ป้าปูเสื่อนวดให้แล้ว ใช้ของป้าได้เลย วันนี้ป้าจะทำความสะอาดเครื่องประดับสักหน่อย เทวิกานิ่ง เชิญค่ะคุณเมคิน หญิงสาวลงมือนวดให้เขาเหมือนเดิม ดีใจที่อยู่ในห้องคุณเมฆขลา เธอไม่เกร็งมาก นวดแบบสบายๆ ฉันลืมบอกคุณค่ะ เมื่อวันที่รับคุณป้าออกมาจากบ้านท้ายสวน ฉันได้กลิ่นบุหรี่ ตอนที่ทิมขับรถวนเข้าไปในไร่ กลิ่นใหม่ๆเลย แล้วเมื่อวานฉันเดินลงไปแถวบ้านไม้ที่เคยอยู่ มีขี้บุหรี่ปลิวมาจากบ้านอีกหลังด้วยค่ะ ขอบใจนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปดูด้วยกัน ไปดูอะไรคะ เทวิกาถามกลับด้วยความสงสัย อ้าว ก็ไปดูที่เธอบอกว่ามีขี้บุหรี่ลอยมาไง พูดเองลืมเอง หนวดกับเคราคุณนี่ โกนไม่ได้เหรอคะ เวลานวดนี่มันไม่สะดวกเลย เลอะเทอะไปหมด นี่ถ้าคุณโกนออกหมดเนี่ย จากอายุ 40 ฉันว่าจะเหลือสัก 30 ต้นๆเลยนะคะ สมัยพ่อฉันแต่งงานกับแม่ใหม่ๆก็ชอบไว้หนวด แม่บ่นประจำ หลังๆมาแม่บ่นหนักๆเข้า พ่อเลยโกนตลอด กลายเป็นว่า ไว้ไม่ได้แล้วรำคาญซะเอง เธอจะมายุ่งอะไรกับหนวดเคราของฉัน มีหน้าที่นวดก็นวดไป ก็มันลื่นไงคะ นี่ฉันนวดให้คุณฟรีแทนที่จะง่ายก็ยากขึ้นไปอีก เทวิการู้สึกตัวว่าเถียงเขา ขอโทษค่ะ ไม่ใช่เรื่องของฉัน นอนลงค่ะ หลังคุณแข็งมาก เวลานอนมีอาการปวดหลัง เลยมาที่เอวใช่ไหมคะ นวดสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้น คืนนี้คุณจะหลับสบาย เทวิกาตั้งใจนวดให้เมคิน ไม่ได้สังเกตว่าคุณเมขลาเฝ้าจับตาดูตลอดเวลา เป็นจริงอย่างที่น้อยเล่าให้ฟัง เทวิกานวดให้เมคินจะเหนื่อยมากหน่อย เพราะลูกชายนางตัวใหญ่ต้องใช้แรงมาก ไหนจะต้องคอยระวังไม่ให้เนื้อตัวไปแตะตัวของเมคินอีก ดูท่าว่าลูกชายนางจะชอบเสียด้วย เมคินหลับไปแล้ว เทวิกาค่อยๆปล่อยมือ ส่งสัญญาณบอกคุณเมขลาว่าจะกลับไปล้างมือที่ห้องของตัวเอง หญิงชราพยักหน้าอนุญาต เทวิกากลับมาถึงห้องต้องได้อาบน้ำใหม่ เห็นทีชุดนี้ต้องแช่ไว้ก่อน เพราะติดน้ำมันนวดเยอะ ยังมีเวลาเหลือ วันนี้ลมพัดไปทางหลังบ้าน ห้องนี้ถึงจะเป็นบ้านไม้ แต่เก็บเสียงได้ดี ถ้าห้องไม่ได้อยู่ติดกันจริงๆ จะไม่ได้ยินเสียงเลย เทวิกาหยิบขลุ่ยที่เพิ่งซื้อมา ลองไล่เสียงดู สมัยทำงานที่ร้านอาหาร เวลามีงานของหน่วยงานราชการ เธอจะต้องเป็นอีกคนที่ต้องร่วมเล่นดนตรีไทยต้อนรับลูกค้า ที่เธอชอบเล่นขลุ่ย เพราะสมัยเป็นเด็ก เธออยู่กับยาย มีลุงข้างบ้านเป่าขลุ่ย เธอรู้สึกว่ามันเพราะมาก เลยหัดเล่นเอง ด้วยความที่ชอบอยู่แล้ว ฝึกไม่นานก็เป่าเป็น เทวิกาเลือกเป็นขลุ่ยเพียงอหรือขลุ่ยไทย หญิงสาวเปิดประตูออกไปที่ระเบียงห้อง ตรงนี้ลมพัดไปทางหลังบ้าน คงไม่ดังรบกวนคนในบ้าน อากาศกำลังดี หญิงสาวใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานมาก เสียงใครเป่าขลุ่ย เพราะจังเลย แม่จำได้แล้ว สมัยที่แม่อยู่บ้านท้ายสวน ตอนนั้นแม่รู้สึกตัวบ้างแล้ว กลางคืนแม่ได้ยินเสียงนี้ ใครกัน เป่าขลุ่ยเพราะจัง คุณเมขลาลุกขึ้นเปิดหน้าต่าง ลมไม่ได้พัดมาทางนี้ แต่เสียงขลุ่ยนั่นก็ยังดังแว่วมา เสียงหวานเหลือเกิน เพลงน้ำตาราไซ ต่อด้วยเพลงทะเลใจ และอีกหลายเพลงมาเรียงกันเลย เมคินรู้สึกตัวเขานอนฟังเสียงขลุ่ย ได้ยินป้าน้อยกับระพีคุยกันหลายครั้งแล้วว่า ชอบฟังเสียงขลุ่ยที่เทวิกาเล่นบ่อยๆ จนทิมอยากเป่าเป็นบ้าง เทวิกากลับบ้านเลือกซื้อขลุ่ยมาให้ทิมหัดเล่น เขาเห็นทิมหัดเป่าเวลาเข้าไปดูงานในไร่บ่อยๆ ทิมตั้งใจเล่นได้หลายเพลงแล้ว ได้ยินว่าเด็กนั่นสอน เขาพลาดทุกครั้ง อาจเป็นเพราะว่าเด็กนั่นเกรงใจ คงกลัวว่าจะรบกวนเขา แค่เสียงกีตาร์เขาก็ยังรู้สึกว่า เทวิกาใช้เกาไม่ดีด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงขลุ่ย ยอมรับว่าเพราะมาก ลืมไปว่าวันนี้วันหยุด คงเป็นการปลดปล่อยของเด็กนั่น เขาหลับตาลงอีกครั้ง ลมเปลี่ยนทิศแล้ว พัดมาทางห้องแม่เขา ทำให้ได้ยินเสียงขลุ่ยนั้นชัดมากขึ้น เพลงสายโลหิต และหลังจากนั้นอีกสองเพลง เพราะทุกเพลง เสียงขลุ่ยดังหวีดหวิวแว่วผ่านแผ้วจิต ให้หวนคิดคะนึงหาน้ำตาไหล โอ้ยามนี้น้องของพี่อยู่ที่ใด รู้บ้างไหมว่ามีใครเฝ้าครวญหวนหานาง พรรณพสาขอขอบพระคุณนักฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจทุกวันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ